เมื่อวานที่ใช้ไปแล้วไม่มีทางแก้ไข
ที่ดินสวยๆพื้นที่ หนึ่งไร่
สายน้ำที่ไหลไม
ติดส่นามกอล์ฟรแปด
มีวันย้อนมา ดังชีวิต เดินตามชะตา มีพบม
ตอนีนี้
พลา
พื้นที่ยังไม่ได้ทำอะไร
จากลา
เป็นพื้นที่โล่งๆ ก็จะมีพวกหญ้าพวกอะไรขึ้น
มีน้ำตา ไหล ผ่า
เป็นเรื่องปกติ
น พรุ่งนี้อาจไม่มีชัย
ด้านหน้าเป็น
พรุ่งนี้อาจไม่มีจริง จง
ถนนคอนกรีตกว้างประมาณแปดเมตร
ทำในสิ่งที่ดีกว่าเมื่อวาน ใช้ชีวิตให้สนุก
รอบๆก็มีต้นไม้
สนาน ปัญหาที่ร้าวราน
หลากหลายชนิด
คิดว่าเพื่อนมาเยี่ยมเยือน
บรรยากาศร่มรื่น เดี๋ยวพาเข้าไปด
ตอกย้ำเตือนใจ
ู บริเวณด้านใน
เรา ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ถึงชีวิตสะดุด
นี่ก็เป็น
แต่หัวใจอย่าเศร้า
ทางเข้า
ทางชีวิต พิชิตด้วยตัวเรา ปัญหาเท่าภูเขาอย่ากลัว แค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ลมหายใจที่เหลือคือของขวัญจากฟ้า อะไรที่มันหนักหนา
ก็เดินเข้าไป ถ้า
ปล่อยวางทิ้งไป
เดินไปทะลุตรงนั้นก็จะเป็นถึงสนามกอล์ฟ
เดินตามฝันคว้าฝันให้ได้
รแปด
ทำสุดลมหายใจ
นี่ก็เป็น
ทำทุกลมหายใจ
ลวดหนาม รั้วลวดหนาม
แค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ก็เขตก็อยู่ประมาณนี้ ตรงไปจะมีเสา
ทำวันนี้ ให้ด
แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็
ีที่สุด
ติดถนน
ถึงชีวิตสะดุดแต่หัวใจอย่าเศร้า ทางชีวิต พิชิตด้วยตัวเรา ปัญหาเท่าภูเขา
ตรงนี้ก็จะเป็นสนามกอล์ฟรแปด
อย่ากลั ว แค่ทำวันนี้ให้ดี ที่สุด
นี่ก็เป็นบริเวณด้านในสนามกอล์ฟ
ลมหายใจที่เหลือคือของขวัญจากฟ้า อะไรที่มันหนักหนาปล่อยวางทิ้งไป เดินตามฝัน
บรรยากาศดีมาก
คว้าฝัน ให้ได้
พื้นที่หนึ่งไร่เต็ม
ทำสุดลมหายใจ ทำทุกลมหายใจ แค่ทำวันนี้ให้ดี
ท่านใดสนใจก็
ที่สุด
ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ
แค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด